หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที มันมีอยู่เรื่องหนึ่งหมวย
ค่ะ
ประเด็นเรื่องกรณีไปหลอกซื้อบัญชีม้าโดยใช้ข้าวสารเนี่ยมันยังไง
อ๋อใช่ค่ะที่ชลบุรีนะคะคือมีคนเอาข้าวสารไปแจกชาวบ้านนะคะ
อืม
แล้วก็บอกว่าจะต้องเอาบัตรประชาชนไปด้วยแล้วก็มีการสแกนใบหน้าเขาก็ยอมนะคะชาวบ้านก็ยอมค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมารู้ว่าถูกหลอกคือถูกเอาบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีม้า
อืม อืม ด้วยความเคารพนี่มันชั่วจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
คือเอาข้าวสารไปล่อให้เอาบัตรประชาชนเป็นหลักฐานแล้วสแกนและแอบเอาไปเปิดบัญชี
ค่ะ ค่ะ
บรรดาเหยื่อก็กลายเป็นว่าถึงเวลาตำรวจไปจับเอาบัญชีม้ามีส่วนร่วมว่าทำไมชั่วได้ขนาดนี้มันยังไง
ค่ะ ค่ะอย่างผู้เสียหายคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าคือตอนที่เอาข้าวสารมาแจกเนี่ยเขารับเอาไว้เพราะว่าเป็นทีมงานของนักการเมืองท้องถิ่น
อืม
ทีนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเขาก็รับเอาไว้แต่เงื่อนไขคือต้องเอาบัตรประชาชนไป
อืม อืม
ต้องสแกนใบหน้าเขาก็ยอมนะคะสุดท้ายแล้วถึงมารู้อะค่ะว่าถูกนำไปเปิดบัญชีกับธนาคารแห่งหนึ่ง
อืม
ก็เลยมาแจ้งความนะคะเพื่อจะป้องกันตัวเองค่ะ
โอ้โห ฟังเสียงดูเนอะ ท่านผู้ชมฮะข้าวยากหมากแพงใครเอาข้าวสารมาแจกก็ต้องเอา
ก็รับไว้ค่ะ
บัตรประชาชนจะเป็นอะไรก็แสดงตัวตน
ค่ะ
แอบเอาไปสแกนไม่เปิดบัญชีม้าโอ้ตาย
มาแจกข้าวของสจไก่ตอนแรกจะไม่เอาอ่ะมันแล้วลูกสาวมันบอกว่าเอาใช้สแกนหน้าอย่างนี้ด้วยเหรอ มันว่าเขาให้ใช้สแกนหน้าถ้าไม่ใช้สแกนหน้าเขาจะไม่ให้ข้าว ตอนนี้เราก็จนเนาะก็ไม่ค่อยมีตังค์เอาให้ข้าวเราก็เอา
เอา iPad มาสแกนหน้าเลย
ก็ใช้ลูกสาวเขามาสแกน
สแกนเสร็จแล้วก็กลับเลย ใช่ค่ะ ก็นี่ไง ใช้บัญชีไปเปิดออนไลน์ แม่เขาไม่เคยเปิดของธนาคารกสิกรอยู่แล้ว แล้วพอมารู้ข่าวที่ว่าเขาไปแจ้งความกันก็เลยมาตามเขาก็เลยถามเพื่อน มันเงินหมุนเวียนอ่ะ มันบอกไม่ได้อ่ะ เข้าออกเข้าออกอ่ะจ้ะ เยอะเนี่ย
คนละหกหมื่น
หกหมื่นกว่าบาท
ที่บ้าน
ที่โกงเราเหรอ
ใช่ นี่เราหัวหน้าหัวโจกเลยแหละ
อ๋อ
โอ้ย ถ้าเจอข้างนอกโดนเต็มเต็ม
โดนยังไง
ตีนทั้งนั้น
จะทำอะไร
ตีนเนี่ย
เหรอ คนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนิด ชื่อจริงชื่อสิริวัล
โอ้โห ตำรวจสอบสวนกลางเมื่อวานนี้หลังเกิดประเด็นนี้ก็ได้ออกมาเตือน
ใช่ค่ะ
เผยกลโกงวิชาชีพ อ้างว่าจะลงสมัครสมาชิกสภาจังหวัดเอาข้าวสารมาแจกชาวบ้านคนละถุงห้ากิโล ระบุเงื่อนไข ขอถ่ายบัตรประชาชนพร้อมสแกนใบหน้าเป็นหลักฐาน แต่เอาข้อมูลไปเปิดบัญชีธนาคารใช่ไหม
ไปทำธุรกรรมผิดกฎหมายก็อยากขอเตือนพี่น้องประชาชนอย่ายืนยันตัวตนในลักษณะนี้
อืม อืม
หรือแม้แต่ให้ข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล เพศ อายุ ที่อยู่ วันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ เลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือเลขบัตรเครดิต
เตือนยากไปนะ มันเยอะ หรือยังไง
ข้อ ข้อมูลส่วนบุคคลทุกอย่างเลยค่ะ คือมันเสี่ยง
แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมหมวย
ค่ะ
มันเกี่ยวกับความมั่นคง เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาสมมติพี่จะไปธนาคารธนาคารเดี๋ยวนี้ทำอะไรต้องสแกนนะบางที
ค่ะ
หรือจะไปทำนี่มันถูกต้อง ไม่ ใช่ไหม ไม่รู้เดี๋ยวมิจฉาชีพหรืออะไรยังไงหรือเปล่านี่กระทบความมั่นคงอันนี้เรื่องจริงนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเราเห็นยังไง เพราะฉะนั้นก็มีคำเตือนแบบนี้แต่สิ่งที่คนคาดหวังกรณีอย่างนี้เนี่ยไม่น่าจะจับยากใช่ไหม
อืม
ดูว่าจะจับได้ภายในวันนี้วันพรุ่งนี้หรือไม่ประการใดนอกจากคำเตือนเนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะเอา ถามสนุกสนุกก็แล้วกัน
ค่ะ
วันนี้ ใครในประเทศไทย ไม่เคยรับสายไม่เคยมี call center โทรหาเลย
อืม
มีไหม มีไหม
น่าจะ น่าจะน้อยมาก
แสดงตัว นี่เป็นบุคคลหายากเดี๋ยวจะมอบเสื้อให้จริงๆนะแต่มันต้องมีเอามาหาหลักฐานยากไม่เอาดีกว่า
ค่ะ